ผมมีเงินครับ
ถ้าสมมติว่าเจอคนที่แบบ เป๊ะ spark แบบโอ้ love at first sight ก็อาจจะขอเบอร์ตรงๆเลยครับ
ทำไงอะก็น่าจะแบบ เดินเข้าไปหาแล้วก็ถามชื่ออะไรอย่างงี้มั้งฮะ
ก็กระซิบกับเพื่อนมาครับไอ้คนนั้นสวยดีว่ะ แบบถามก่อนว่าแบบ มีใครรู้จักไหมในกลุ่มอะไรอย่างนี้ ก็ทางเพื่อนเขา แต่ถ้าเพื่อนสวยก็ได้นะครับ
มองครับ หยาดเยิ้ม มั้ง ไม่รู้อ่ะ ผมว่า
หยาดเยิ้มแค่ไหน
คงหยาดเยิ้ม ที่สุดณตอนนั้นที่ผมจะทำได้ ที่น่ากลัวที่สุดของการโดนแอลนะคือการแอลเงียบ นั่งแบบ อ้าวจะกลับแล้วเหรอเฮ้ยเราจะไปทางเดียวกันพอดีเลย
พี่ วันนี้หนูเจอแล้วนะ เจออะไรอ่ะ เจอพ่อของลูกอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าเหรอผมชอบผู้หญิงมากกว่าครับหรือว่าเท่ากันเพราะผมรู้สึกว่าการที่ได้รู้จักกับผู้หญิงที่อายุมากกว่าก็น่าจะเป็นเขาน่าจะมีแบบประสบการณ์หลายๆอย่างที่แบบมาสามารถแบบแนะนำเราได้แล้วก็น่าจะแบบ ไม่งอแงอะไรเงี้ยใช่
สัก60นี่โอเคไหม
โอ้ยมันมากไปพี่
ได้หมดนะที่จริง แต่ว่าถ้าให้เลือกก็คงเลือกแก่กว่า แก่กว่ามันก็เท่ากัน เด็กกว่าก็ได้ที่จริง ผมได้หมดนะจริง
อันนี้เหรอตอบเลยนะครับ ไม่ลังเลเลยนะครับผมเองเลยครับ
จะโหวตให้ผมไหมครับ โหวตให้ผมเลยนะครับ
ครับผมก็ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็อยากจะฝากแฟนๆด้วยว่าเราไม่ได้มาฝากกันแค่คลิปแค่นี้ เรายังมีนิตยสารสุดสัปดาห์นะครับผมเป็นเล่มที่รวมตัว Project S ทุกเรื่องเลยนะครับเป็นแก๊งของพวกเรานาดาวบางกอกแล้วก็แก๊ง Project S นะครับผมก็อยากจะให้รอติดตามกันด้วยยังไงก็
ครับผม
ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
เธอชื่ออะไรอ่ะ